ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะ วันนี้ Poppy Yang เราซื้อนะคะ ก็จะมาบอกวิธีการจำคำศัพท์ในภาษาจีนแบบง่ายๆ สไตล์ Poppy Yang ให้นะคะ ซึ่งวิธีการจำแบบนี้มันใช้ได้ผลดีแล้วก็ work มาก เพราะว่าลูกศิษย์หลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนสดหรือว่าในคอร์สออนไลน์เนี่ยได้นำไปใช้แล้วเขาใช้ได้ผลนะคะ ก็เลยต้องขอมาอัดคลิปบอกกับทุกๆคนด้วยนะคะ อันนี้เป็นแค่หนึ่งในวิธีการจำคำศัพท์นะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหลายๆวิธีวันนี้เอาวิธีแรกไปก่อนเลยละกัน เอาลองไปใช้แล้วได้ผลยังไงมาบอกเราซื้อเลยนะคะ นั่นคือการจำแบบเป็นหมวดหมู่ วิธีการจำแบบเป็นหมวดหมู่แบบนี้นะคะ นอกจากจะจำคำศัพท์ได้แล้ว เรายังจำตัวอักษรจีนได้ด้วย เราซื้อจะยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่น เราอยากจะจำคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่าไฟฟ้า เราก็เริ่มจากหมวดตัวเตี้ยนนะคะ ตัวเตี้ยนที่แปลว่าไฟฟ้านั่นเอง แล้วเราก็บอกต่อว่า อ๋อ คำนี้นะคะ ถ้ามันไปอยู่ในคำศัพท์อะไรก็แล้วแต่ มันจะมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าหรือว่าสิ่งนั้นมันต้องใช้ไฟฟ้าด้วย เพราะเตี้ยนนั้นแปลว่าไฟฟ้านั่นเอง ยกตัวอย่างมีคำว่าอะไรที่เกี่ยวกับเตี้ยนเราก็ท่องไป อ๋อ มี 电话 โทรศัพท์ โทรศัพท์ใช้ไฟฟ้าไหม ต้องใช้ไฟฟ้า ต้องมีแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ อ่ะ 电话 มีอะไรอีก 电视 diànshì แปลว่าอะไรคะ โทรทัศน์หรือทีวีก็ต้องเสียบปลั๊กใช่ไหมคะ ยังมีอะไรอีกคะ 电脑 diànnăo ที่แปลว่าคอมพิวเตอร์ก็ต้องมีแบตเตอรี่ต้องเสียบปลั๊กเหมือนกันใช่ไหมคะ ยังมีอะไรอีกคะ 电冰箱 diànbīngxiāng ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือเป็นตู้เย็นนั่นเองนะคะ แล้วยังมีอะไร 电影 diànyĭng ก็คือภาพยนตร์นะคะ เห็นไหมคะ สังเกตว่าคำศัพท์เหล่านี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเตี้ยนทั้งนั้นเลย หรือยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นภาพอีก อย่างเช่น เราอยากจะท่องคำศัพท์ที่อยู่ในหมวดของคำที่เกี่ยวกับล้าง ซัก ล้าง อาบ สระ เราก็ต้องนึก อ๋อ ภาษาจีนใช้คำว่า สี สีก็จะเกี่ยวข้องกับซักล้างอาบสระทำความสะอาด เราก็เริ่มท่องเลยนะคะ อ่าอย่างเช่น xĭshǒu xĭshǒu ล้างมือ xĭshǒujiān ก็เป็นห้องล้างมือนั่นคือห้องน้ำนะคะ ไม่มีอะไรอีก xĭtóu อ๋อ สระผม 洗脸 ล้างหน้า 洗车 ล้างรถ เห็นไหมคะ คำศัพท์เหล่านี้จะมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับคำว่าล้างทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะลองนำวิธีการนี้ไปใช้ในการจำภาษาจีนดูนะคะ เราจะเชื่อว่ามันมันได้ผลดีมาก และที่สำคัญคือมันได้อักษรจีนด้วยอย่างน้อยเนี่ยเราอาจจะยังจำตัวอื่นไม่ได้ แต่เราจะจำคำว่าสีได้ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปจำคำเราจะต้องจำเราจะต้องเห็นแล้วก็ดูตัวอักษรนั้นก่อน หรือว่าอย่างเช่นที่เราซื้อยกตัวอย่างอันแรกคือเตี้ยนที่แปลว่า ไฟฟ้าใช่ไหมคะ เราก็จำตัวจีนได้แล้ว แล้วเรายังได้คำศัพท์อีกนะคะอ่ะได้ผลยังไงแล้วมาบอก Poppy Yang เราซื้อด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราซื้อยังมีเคล็ดลับและวิธีการจำคำศัพท์อีกมากมายเลยนะคะ มาให้พวกเราได้ลองใช้วันนี้ลองวิธีนี้ดูก่อนนะคะ แล้วไปพบกับ Poppy Yang เราซื้อได้ในแฟนเพจ Facebook เลยค่ะ สวัสดีค่ะ